อาบน้ำแบบ Chanel ต้องเสียเงินเป็นหมื่น สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโชว์ของเทปนี้นะคะ เราไม่ได้จะมาโชว์กระเป๋า มาโชว์รองเท้า แต่ว่าเราจะมาโชว์สกินแคร์แบบ luxury พอพูดถึง Chanel นะคะ นอกจากกระเป๋า Chanel คลาสสิก เสื้อผ้าที่ทำมาจากผ้าทวีต หรือว่าไข่มุกตัวซีไขว้แล้ว อีกหนึ่งอย่างที่หลายคนจะต้องพูดถึงหรือว่าใฝ่ฝันนะคะ น้ำหอมที่ติดอันดับโลกอยู่ตลอดกาลกับ Chanel Number five แล้ววันนี้นะคะนัทไม่ได้จะมาโชว์แค่ตัวน้ำหอมตัวนี้ เราจะไล่ไปตั้งแต่ขั้นตอนแรก ตั้งแต่อาบน้ำโลชั่น ออยล์สเปรย์ฉีดผมน้ำหอมกว่าจะออกจากบ้านแล้วหอมตาย Chanel Number five เนี่ยต้องเสียเงินเป็นหมื่นคุ้มปะวะ อย่างแรกทาดาก็ต้องเป็นตัวน้ำหอมนะคะ กับตัว Chanel Number five แต่ว่านี้จะเป็นสูตรใหม่นะคะ สูตร Low แต่เดี๋ยวจะมาเล่าว่า เอ๊ะ Number five ทำไมมีหลายสูตรอะไรยังไง ตัวที่สองนะคะกับ Shower Gel หรือครีมอาบน้ำสูตร Number five ค่ะ ยังไม่หมดยังไม่หมดมีอีกตาดาตัวที่สามนะคะกับ Fresh Lotion หรือว่าโลชั่นทาผิวหลังอาบน้ำในสูตร Number five ค่ะ ชิ้นที่สี่กับ Hair Mist Spray สูตร Number five เช่นกันจ้า ยัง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 ไม่หมด อาบน้ำทีครั้งหนึ่งตั้งเป็นหมื่นจะมาสี่ชิ้นไม่ได้ ตันตารันตันตาตันตันตา Chanel Number five Low All Over Spray หรือว่าเป็นน้ำหอมสูตรสเปรย์นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือ ห้า ขั้นตอนนะคะ ตามสูตรของ Number five เราก็จะมีผิวมีกลิ่นมีผมที่หอมแบบแพง แพงที่ว่านี่ไม่ใช่ความรู้สึกแพงนะ คือแพงจริงๆ เพราะว่าจ่ายไปเป็นหมื่น ก่อนที่จะมาเล่า ห้า ขั้นตอนนี้นะคะ ว่าใช้ยังไงแล้วคุ้มเงินที่เราเสียไปหรือเปล่า ขอพูดถึง number five ก่อนนะคะ เป็นน้ำหอมที่คู่กับแบรนด์ Chanel มานานมาก โดยตอนที่เริ่มคิดค้นนะคะ ตัว Chanel เนี่ยนางให้สูตรกับผู้ปรุงน้ำหอมนะคะ บอกว่าฉันต้องการน้ำหอมสำหรับผู้หญิงที่ให้กลิ่นเป็นผู้หญิงไอ้จริงถ้าเราเป็นคนปรุงน้ำหอมนี่ก็คือต้องถามกลับว่าฮะอย่างว่าหลังจากช่างปรุงน้ำหอมที่ชื่อว่าเออร์เนสนะคะ ได้โจทย์กลับไปเนี่ยเขาก็เริ่มไปคิดค้นเลย โดยใช้ระยะเวลาปีกว่าๆกว่าจะได้เป็น number five ที่มันต้องเป็น number five เพราะว่าตอนนี้เขาคิดค้นสูตรนะคะ เกือบร้อยกว่าสูตรเนี่ย ทุกสูตรเขาก็จะจดไว้เป็นสูตรหนึ่ง สอง สาม สี่ ไล่ไปนะคะ จนถึงสูตรสุดท้ายเลย หลังจากได้มาเกือบร้อยสูตรเนี่ย Chanel ก็ดมแล้วดมอีกนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าไม่มีกลิ่นไหนเนี่ยให้ความรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่เหมือนผู้หญิง เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะ Chanel เนี่ยได้ใช้ชีวิตอยู่ในวงการสังคมชั้นสูง ยุคนั้นน้ำหอมนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นเดียวโดดๆ เช่น คนนี้ฉีดกลิ่นมะลิก็เป็นมะลิ คนนี้ฉีดกลิ่นกุหลาบก็เป็นกลิ่นกุหลาบ โดยที่มันไม่มีความซับซ้อนของกลิ่น แต่ Chanel รู้สึกว่าฉันต้องการน้ำหอมที่มีความซับซ้อนกว่านั้น และรวมถึงยังให้โจทย์เออร์เนสไปด้วยว่าฉันต้องการน้ำหอมที่ไม่มีใครสามารถเลียนแบบได้ อยากได้กลิ่นที่มันเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เฉพาะตัวมากๆนะคะ จนถึงขั้นบอกว่าเธอสามารถใช้วัตถุดิบที่แพงที่สุดในท้องตลาดก็ได้ เพราะฉันไม่ต้องการให้กลิ่นนี้ซ้ำกับใคร มีอีกหนึ่ง gossip นะคะ จากติลามาเซโอนะคะ ผู้เขียนหนังสือ The Secret of Number five เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วกลิ่น Number five ที่เราใช้กันเนี่ยมาเกือบร้อยกว่าปี เป็นกลิ่นที่เกิดจากความบังเอิญ หลังจากที่ชาแนลได้ดมแล้วดมอีกนะคะ สุดท้ายนางก็เลือกตัวสูตรน้ำหอมเบอร์ ห้า โดยที่ไม่รู้เลยว่าความบังเอิญของกลิ่นเบอร์ ห้า ที่เตะจมูกของชาแนลเนี่ย เกิดจากการที่ผู้ช่วยของ Ernest Beaux นะคะเขาบังเอิญได้ทำตัว aldehyde นะคะ ที่เป็นส่วนประกอบหนึ่งในน้ำหอมเนี่ยตกลงไปมากกว่าปกติของสูตรเบอร์ ห้า จึงทำให้ ชาแนลดมว่าอุ๊ย มันเตะจมูกฉันเหลือเกิน ความหอมความสวยงามเนี่ย หลาย ๆ ครั้งในประวัติศาสตร์โลกเราเนี่ย ก็เกิดจากความบังเอิญทั้งนั้น ความบังเอิญเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแค่ชาแนลอย่างเดียวนะคะ อย่างลายโลโก้ของหลุยส์วิกตองที่เป็นตัว แอล วี ที่เราบอกอุ๊ยสวยสวยสวยเนี่ย ก็เกิดจากความบังเอิญเหมือนกัน แต่เอาไว้เดี๋ยวเทปหน้านะคะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อ และน้ำหอม number five นะคะ ก็เป็นน้ำหอมติด top อันดับตลอดกาล ก็จะต้องมีพรีเซนเตอร์ที่เป็นแบบตัว top top เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นมาริลีนมอนโรแคทเธอรีนเดอเนอร์รวมถึงนิโคลคิดแมนด้วย ซึ่งมีครั้งหนึ่งนะคะ มีนักข่าวไปสัมภาษณ์มาริลีนว่าวันนี้คุณใส่อะไร มาริลีนไม่ได้ตอบชื่อยี่ห้อของเสื้อผ้าที่ใส่นะคะ แต่มาริลีนตอบว่านี่ฉันไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ นอกจาก Chanel Number five โอ้โห หลังจากนั้นก็คือพลุแตกค่ะ กลายเป็นน้ำหอมที่ครองใจขายดี ผู้หญิงทุกคนอยากใส่ Chanel Number five การฉีด Chanel Number five ไม่ใช่แค่การฉีดน้ำหอม แต่มันเหมือนเป็นอีกหนึ่งเครื่องประดับที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้น แต่ Chanel ก็ต้องประสบปัญหาเหมือนกันนะคะ หลังจากที่ตัว Chanel Number five รุ่นคลาสสิกนะคะ ระยะเวลาผ่านมาเนี่ย กลิ่นก็จะให้ความรู้สึกคลาสสิกคลาสสิกจนคนรุ่นใหม่นะคะ มีความรู้สึกว่าเป็นกลิ่นแก่ Chanel ก็เลยต้องมีการปรับสูตร Number five นะคะ หลายครั้งมากเพื่อให้ยังเข้ากับท้องตลาด แล้วก็เข้ากับกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มาซื้อด้วย การปรับสูตรครั้งล่าสุดนะคะ ก็ออกมาในรูปแบบของ Chanel Number five Low ที่วันนี้นะเอามาตั้งอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าตั้งแต่ขั้นตอนแรกนั่นก็คือตันตาดาดากับ shower gel นั่นเองค่ะ ทั้งเซตนี้นะคะนะซื้อมาจากช็อปที่สาขาพารากอนนะคะแพ็กเกจนะคะก็จะเป็นกล่องกระดาษสีขาวด้านนะคะ ตัดขอบดำพิมพ์ตัวหนังสือสีดำนะคะ ให้ความรู้สึกคลาสสิกคลาสสิกตามสไตล์ Chanel Number five มากๆทาดา ครีมอาบน้ำนี้นะคะมาในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท ดอกอาบน้ำพันหกงงเลย แล้วขวดก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ปริมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ข้อดีของตัวขวดแบบนี้ก็คือมันจะรู้สึกโอ้ยหรูหรา luxury มาก แต่ข้อเสียของขวดด้านแบบนี้ก็คือว่าถ้ามันเลอะอะไรปุ๊บ มันก็จะเช็ดไม่ออก และอีกหนึ่งความพิเศษของตัว shower gel นี้คืออยู่ที่ตัวฝาเปิด ปกติเนี่ยเราอาจจะหมุนๆใช่ไหมแล้วก็เปิดเอา แต่ตัวครีมอาบน้ำตัวนี้นะคะ จะใช้ลักษณะการบิดวู้ เฮ้ยมันเป็นฝาบิดขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะคะ ซึ่งน่ารักมากเอามาดูเนื้อกันดีกว่านะคะวิเสียดายไม่อยากบีบเยอะอยากอาบน้ำจริงๆ โอ้ หุยกลิ่นอะ fresh มาก คือเหมือนกลิ่นแรกมันจะเป็นแบบ กลิ่นมะนาว เหมือนจะมีแบบกลิ่นส้มๆตามมาด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งกลิ่นที่จะตกทิ้งค้างในจมูกเราเลยนะคะ นั่นก็คือตัว แอลดีไฮด์นั่นเองค่ะ หรือว่าความเป็นแป้งที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว number five เลย อยากอาบน้ำอ่ะ ตอนเนี้ยเสียดายอ่ะ นอกจากตัวส้มมะนาวหรือว่า แอลดีไฮด์แล้วก็จะยังมีเรื่องของดอกกุหลาบกระดังงาซึ่งเป็นจุดเด่นของ number five แต่สูตรเด่นในครีมอาบน้ำของตัวโลนี้ กลิ่นทิ้งท้ายจมูกตอนปิดท้ายเนี่ยจะเป็นกลิ่นของเวทิเตอร์แล้วก็ซีดาที่จะทำให้เรารู้สึกว่า fresh แล้วก็สดชื่นหอมมากเลยอ่ะ มันคือสุนทรียภาพในการอาบน้ำจริงๆนะ ต่อมาโลชั่นนะคะ ข้างหน้าเนี่ยก็จะเขียนเป็น fresh lotion ทารา เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าตรงนี้จะเขียนว่า fresh lotion นะคะ แล้ววิธีเปิดก็เหมือนกันด้วย อุ้ย ตัวเนื้อโลชั่นนะคะ ก็จะเป็นสีขาวเลยแบบขาว อยากให้มัน YouTube Facebook มันมีระบบส่งต่อกลิ่นออกไปอ่ะ อยากให้ทุกคนได้กลิ่นอ่ะ มันเป็นเนื้อโลชั่นที่ไม่ได้หนาไม่ได้หนักมากนะคะ ด้วยความที่มันเป็นเนื้อโลชั่นน้ำหอมเนาะ มันก็จะเน้นในเรื่องของกลิ่นมากกว่าการบำรุงแกตอนนี้ผิวฉันรู้สึกแพงมากเลยอ่ะ เพราะตัวโลชั่นนะคะ ก็บวกไปอีก สองพัน บาท ตัวที่ สาม นะคะกับ All Over Spray Number five Low ค่ะ ตัวนี้ก็จะต้องบอกเลยว่าเหมือนกับน้ำหอมนั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้จะสามารถฉีดได้ทั้งผม ทั้งตัวทั้งเท้าคือฉีดได้หมดเลย แต่ปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะน้อยกว่า ความทนของกลิ่นเนี่ยก็จะบางกว่านะคะ ที่นัทเลือกซื้อครบสูตรทั้งหมด เพราะนั้นมีความรู้สึกว่าอยากจะให้มันกลิ่นติดกลิ่นทนกลิ่นแน่นจริงๆ ซื้อแม่งทุกขั้นตอน แต่ถ้าถามตรงๆก็แอบไร้สาระนะ ถ้าเรามีตัวน้ำหอมแล้ว ซึ่งขวดนี้นะคะมาในราคา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ขอลองฉีดหน่อยเถอะ อ๋อ หายไปแล้วอะสองพันสี่ร้อยห้าสิบกู ลักษณะการกดมันจะเป็นหนึ่งฟืดออกมานะฮะ เราก็จะฟืดให้มันทั่วตัวแบบนี้จากคนที่บอกว่าตัวผมเหม็นหนังหัวเหม็น ผู้ชายกำลังไซไซไซผู้ชายดมไปถึงผมปุ๊บ ก็เลยมีตัว Hair Mist Spray ด้วย Number five Hair Spray ตัวน้ำหอมเนี่ย ถ้าให้ดีเราไม่ควรฉีดโดนผมโดยตรงนะคะ เพราะมันออกแบบมาให้ฉีดสำหรับบนตัวหรือว่าเสื้อผ้า เพราะมันมีแอลกอฮอล์เยอะมาก ถ้าเราฉีดไปบนหัวโดยตรงเนี่ยบางคนอาจจะเกิดการระคายเคืองหรือว่าแพ้ หรือทำให้หนังหัวเนี่ยมันได้ เขาเลยต้องมี Hair Mist Spray ออกมาโดยตรง แต่ถ้าถามนัทก็ทำให้เราเสียเงินเพิ่มนึกออกปะตัว Hair Mist Spray ตัวนี้นะคะ จะไม่ใช่สูตร Low นะคะผมจะเป็นสูตร Chanel Number five ตัวคลาสสิกเนาะกลิ่นเนี่ยก็ให้ความรู้สึกเข้มกว่า มีความตัวมัสเนี่ยมากกว่า ถ้าให้พูดมันจะเป็นอย่างเงี้ย Number five แต่ตัว Low อ่ะมันจะเป็นแบบ Number five Hair Mist Spray นะคะ มาในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ถ้าเป็นนัทนะปกติก็จะไม่ซื้อถ้าไม่ได้เอามาทำคลิปรีวิว แต่ว่าหัวมันเหม็นเขียวจริงๆอ่ะก็ควรจะไปสระผม เพราะถ้าเราฉีดตัว Hair Mist Spray ทับไปบนความเขียวมันน่าจะอึบกว่าเดิม ปิดท้ายที่นางเอกของเรานะคะ กับตัวน้ำหอมทันทดาดาทา Chanel Number five L'Eau ตัว Toilette นั่นเองนะคะ ที่ถูกปรับกลิ่นเนี่ยให้โปร่งขึ้นบางขึ้นจากตัว Original ค่ะ เขาบอกว่าตัวนี้จะมามัดใจสาวๆ ที่เป็นคนรุ่นใหม่อยากใช้ Chanel Number five แต่กลัวจะดูแก่เหมือนเป็นแม่ ตัวนี้ก็จะมีความเป็นผู้หญิงเย้ายวน แต่ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ขอพูดถึงการแพ็คนิดนึงนะคะ ตัวน้ำหอมเนี้ยจะถูกแพ็คไว้ สอง ชั้นด้วยกันแบบนี้เลยเพราะเขาบอกว่าตัวขวดเนี่ยจะมีความพิเศษเป็นคริสตัลแบบนี้ ก็เลยต้องมีการป้องกันมากๆ ตัวสีน้ำหอมเนี่ยมันจะดูใสกว่า เพราะ Chanel Number five ปกตินะคะ จะเป็นแบบเหลืองมาก เหลืองแบบเหลืองเข้มจะเป็นน้ำตาลแล้วและอันนี้ต้องขอเมาส์ก่อนนะว่าเป็นสูตร Toilette แล้วคนจะงงว่า Toilette อะไร น้ำหอมนะคะเวลาเราซื้อเนี่ยมันจะแบ่งเป็น สาม ระดับด้วยกัน Eau de Parfum นะคะก็จะเป็นแบบที่เข้มสุดเหมือนเป็นหัวเชื้อน้ำหอม Eau de Toilette นะคะก็จะมีความแบบเบาลงจางลง ระดับสุดท้ายก็จะเป็น mist เป็นสเปรย์เฉยๆนะคะก็จะยิ่งจางลงไปอีก เวลาเราซื้อน้ำหอมเนี่ยตัว Eau de Parfum นะคะก็จะแพงสุด พอ Eau de Toilette ก็จะถูกลง อย่างตัว Chanel Number five L'Eau Toilette ตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ หกพันหกร้อย บาท ในขณะที่เป็น Chanel Number five Classic เนี่ยจะอยู่ที่หมื่นกว่าบาทเลย เวลาฉีดน้ำหอมนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่ได้จากพี่เชื่อชัยก็คือให้ฉีดบริเวณข้อมือก่อน หนึ่งจุด สองจุด สาม และ สี่ ถ้าอยากจะ say goodbye ใครนะคะ ให้เราฉีดบริเวณหลังคอ เพราะกลิ่นเนี่ยเวลาเราเดินผ่านไปแล้ว กลิ่นจะยังคงตกค้างอยู่ทำให้เขาเนี่ยนึกถึงเราคิดถึงเรานะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับในการฉีดน้ำหอมคร่าวๆ มาเรื่องของกลิ่น ก็จะคล้ายๆกับทั้ง สี่ ตัวที่ผ่านมาเลยนะคะ ตัว Chanel Number five L'Eau นี้นะคะ ถึงแม้จะถูกปรับให้ดูเบาลงจางลงจาก Chanel Number five Classic ดูเด็กลง แต่ก็จะไม่ใช่เด็ก อุ้ยฉันเบาฉันแบบเป็นกลิ่นดอกไม้จ๋า เพราะความเป็น Chanel Number five นะคะ ก็จะมีความซับซ้อนของกลิ่นเนาะ จะมีความ เอ๊ะผู้หญิงคนนี้เขาฉีดอะไรกันแน่ จะมะลิก็ไม่ใช่ จะกระดังงาอย่างเดียวก็ไม่ใช่ มันมีความซับซ้อน เป็นกลิ่นที่เหมาะกับผู้หญิงวัยกำลัง ยี่สิบ ปลายๆ สามสิบ ต้นๆ แบบนัทละกันทาดา และนี่ก็คือครบเซตเลยนะคะของตัว Chanel Number five L'Eau นั่นเองค่ะ ที่มาตั้งแต่ครีมอาบน้ำโลชั่น Mist Spray Hair Spray และตัว Perfume นั่นเองค่ะ แต่ถ้าถามนัทนะนัทแนะนำว่า สอง ตัวนี้จริงๆ ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ เพราะว่ามันก็สิ้นเปลืองอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่อยากจะให้กลิ่นน้ำหอมเนี่ย มันครบมันแน่นมันอยู่มันอุบทำแม่งให้หมดครบทุกขั้นตอน ยังไงผิวมันก็ต้องติดกลิ่นแหละ ห้า ชิ้นนี้นะคะ มาในราคา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ก็ต้องขอบอกเลยว่า ฉันฉีด Chanel Number five ฉันดูแพง กลิ่นแพงหรือเปล่าไม่รู้ แต่มันแพง ดังนั้นกูจะบอกว่ากูรู้สึกแพง มันจ่ายไปเป็นหมื่นอะอาบน้ำฉีดน้ำหอมทีเป็นหมื่นเลย ทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็ความพอใจของเรานะคะ ถ้าเราพอใจเท่าไหร่เราก็ว่าไม่แพง แต่ถ้าเรารู้สึกไม่พอใจเนี่ย ต่อให้ได้มาฟรีเราก็ยังมองว่ามันแพงเลยสำหรับโชว์ของวันนี้นะคะ อย่าลืมคำเตือน สินค้าแบรนด์เนมเป็นของฟุ่มเฟือยโปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจซื้อ แต่เมื่อเข้าช็อปไปแล้วสติมักจะหายไปหมดเลย โชว์ของวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เทปหน้าอยากให้นัทมาโชว์อะไรยังไง หรือชวนใครมา collab พิมพ์เอาไว้ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ความเป็นผู้หญิงในอุดมนี่นี่ดูทันสมัย โอ๊ยแกะยากมาก แพ็กเกจเหนียวแน่นดีจริงค่ะคุณผู้ชม แกะไม่ได้